สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปตลาดนะคะ ด้วยเงิน เพราะว่า เหลือเงินกลับมาจากโรงเรียนนะคะ เหลืออยู่ 50 บาท แล้วก็มีแบงค์ 20 นี่นะ อันนี้ 110 บาทนะคะ มี 50 ใบหนึ่ง แล้วก็แบงค์ 20 3 ใบ 510 บาท เอ้ย 510 บาท 110 บาท 120 130 140 150 151 บาท กดเงินมา 300 เหลืออยู่ 151 บาท อ่ะ ตีไปว่าเหลือ 150 ใช้เงินหมดไป 150 บาท วันนี้ใช้เงินน้อยนะเนี่ย จริงๆ เงินต้องไม่เหลือนะ เดี๋ยวเราจะไปตลาดด้วยเงิน 150 บาทนะคะ เราจะไม่กดเงินเพิ่มนะคะ เนื่องจากว่าเราขี้เกียจไปกดค่ะ เดี๋ยวจะดูนะคะว่าหนูจะได้อะไรกลับมาบ้างนะคะ ไปเลยไหม แต่คืออาจจะไม่ได้ถ่ายตอนที่เดินตลาดเนาะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปจอดรถฝั่งโน้นดีกว่า ฮึบ ฮึบ ฝนตกอีกแล้ว จะได้เดินตลาดไหม 150 อาจจะเหลือก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก ตกทั้งวันเลยวันนี้ ตกตกหยุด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 ตกตก โอ้ย ไฟเขียว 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 รถก็จะโล่งๆ หน่อยนะทุกคนนะ ไฟแดงอีก ละหานทรายไฟแดงเยอะมากนะคะ ถ้าใครเคยผ่านเส้นนี้จะรู้นะคะ <gasps> มีไฟแดงทุกแยก จริงๆ มันจะรถเยอะแค่ช่วงเทศกาลนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นที่คนที่อยู่ระยอง และจะกลับบ้าน กลับอีสาน กลับอุบล กลับสุรินทร์ ก็จะวิ่งเส้นเนี้ย เพราะมันใกล้นะคะ แล้วก็มันไม่อ้อม ก็ในเมื่อเราอยู่ฝั่งนี้เนาะ เราจะไปอ้อมกลับทางเส้น 24 ทำไม เพราะว่าเดี๋ยวเรายังไงเราก็ต้องไปเจอกันอยู่ 24 อยู่ดี ก็มาจากทางนี้ เราจะจอดรถไว้ทางนี้ดีกว่า เราก็จะเดินข้ามถนนไป อ้าว จอดตรงนี้ก็ได้ เราจะจอดรถไว้หน้าวัดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดิน ข้ามถนนไปเพราะว่า มันจะได้ไม่ต้องอ้อมไกล นะคะ โอเคนะคะพกเงินไป150 บาทจริงๆ แล้วก็เหรียญอยู่ในกระเป๋า เดี๋ยวดูนะว่าหนูจะได้อะไรมาบ้างแต่วันนี้จะไม่ซื้อกับข้าวนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะไปกินหมูกระทะ <laughs> หมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะ ยังไม่ได้รีวิวเลย ใส่ค้างก่อน ใส่ค้างก่อน ใส่แมสแล้วโอ้โหหน้าเรียวมาก อันนี้มันบัง โอ้โหหน้าเรียวอ่ะทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตนะคะไป ตลาดก่อนนะคะและเดี๋ยวจะมาให้ดูนะคะว่า เงิน150 บาทซื้ออะไรได้บ้างนะคะว่าจะได้ของมาเยอะหรือว่าได้ของมาแบบ นิดนึงนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวไปซื้อของก่อนนะคะ กลับมาแล้วค่ะ ใช้เวลาเดินแบบ แป๊บ แป๊บเดียวจริงๆแป๊บแป๊บ คือแบบใช้เวลาเดินไม่นานนะคะ เพราะว่า เงินน้อย <laughs> 150 บาทมาดูว่าหนูได้อะไรบ้าง โอ้ย อย่างแรกเลย จริงๆถ้าซื้อกล้วยก็จะได้กล้วยหวีหนึ่งนะ30 บาท แต่เนื่องจากขี้เกียจต้มค่ะ ก็เลยไปซื้อกล้วยต้มมา ที่เขาเอาไว้ใส่ในสลัดแหละแต่ขอเขาซื้อมานะคะ อันนี้30 บาทนะเนี่ย ซื้อแต่กล้วย เพราะว่า ชอบค่ะ ขี้เกียจต้ม ต่อมาอันนี้ น่าจะเป็นอาหารเช้าของเราพรุ่งนี้นะคะ ปลานิลแดด เดียวแต่แม่ค้าบอกว่าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ยังไม่ค่อยแห้งนะคะ ก็เอาค่ะกินได้ค่ะ ไปแช่ตู้เย็นไว้เอาไว้ทำกับข้าวพรุ่งนี้ เอาไว้ทอดถ้าขยันทอดตอนเช้านะ ก็น่าจะได้เป็นตอนเย็นต่อไปก็จะเป็นส้มนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั้นกินนะคะ ส้ม โลละ60 บาท พอดีเลย เป๊ะ ปลานิล60ครึ่งโล ส้มโลละ60นะคะ ส้มเขียวๆหน่อย ส้มโลละ60 บาท ปลานิลครึ่งโล60 บาท กล้วย30 บาท60บวก60เป็น120นะคะ แล้วก็ กล้วยอีก30ก็เป็น150 บาท พอดีเป๊ะเงินไม่เหลือสักบาทเดียว อ๋อเหลืออยู่1 บาท เพราะมีเงินอยู่ เพราะว่าเรามีเงินเหลือกลับจากโรงเรียน151 บาท ใช้เงินเป็นค่ะ ไม่เหลือค่ะ ใช้ให้หมดนะคะ300หมดเกลี้ยง ไปกลับบ้านค่ะ ฝนก็ตกไม่หยุด นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปบ้านกันค่ะ หมดตังค์แล้วกลับบ้านได้ อันนี้เดี๋ยวหนูจะขยันลงเพจมากขึ้นแล้วนะคะ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ พาชมรถดำรถขุดนะคะ by Teacher Nin นะคะ search เจอเลยค่ะ search เป็นภาษาไทยค่ะ พาชมรถดำรถขุด นะคะ แล้วก็ by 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 Teacher Nin ก็เหมือนชื่อช่อง YouTube นะคะ TEACHER วรรค NIIN นะคะ Teacher Nin นะคะ เมื่อกี้เจอรถพ่วงแบบว่า โอ้โห คือเหยียบแบบ เหยียบท่อ เหยียบให้เสียงดังอะ แยกไฟแดงเลยอะ ติดเครซี่บัส หน้ารถด้วย วิกเตอร์ ตรงข้างหลังพินลายการ์ตูน ฝาท้ายอะ ลายอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ เหยียบแบบ คือ มีเขามากับเพื่อนอีกคันนึงไง อีกพ่วงนึง น่าจะแบบ เล่นกับเพื่อนน่ะ เพราะว่า น่าจะใช่ เพื่อนเขาก็วิกเตอร์เหมือนกัน โอ้ ฝนตก เดี๋ยวขออนุญาตขับรถกลับห้องก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ พาใช้เงิน <laughs> โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ